ปีใหม่ไทยนะคะ 2567 ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ
สวัสดี
Είμαι Mix Thailand Dancer με Κυπρία είναι το πιο όμορφη κοπέλα.
สวัสดีจ้าค่ะวันนี้นะคะคนไทยที่ไซปรัสค่ะรวมแรงร่วมใจจัดงานวันสงกรานต์กันนะคะค่ะก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเนี่ยงานสงกรานต์ที่ไซปรัสเนี่ยเขาจะจัดกันแบบไหนยังไงเนาะค่ะเนี่ยค่ะก็คือบรรยากาศการเดินทางนะคะพาเพื่อนๆชมวิวข้างทางไปด้วยเนาะขับรถวันนี้นะคะค่ะ1ชั่วโมงครึ่งค่ะค่ะเนี่ยค่ะก็โอ้โหเนี่ยเห็นไหมวิวภูเขาสวยงามมากเลยค่ะประเทศไซปรัสก็มีภูเขาเหมือนกันเนาะค่ะแล้วนี่ก็เป็นไฮเวย์นะคะค่ะจากเมืองพาราลิมนีไปเมืองลิมาซอลก็คือ การเดินทางก็คือ1ชั่วโมงครึ่งเนาะค่ะเนี่ยค่ะตอนนี้นะคะมาถึงเมืองลิมาซอลแล้วนะคะเห็นตึกสูงๆนั่นไหมค่ะนี่ก็คือเมืองลิมาซอลค่ะ
กำลังยุ่งกัน
Low battery. Please charge.
สวัสดีค่ะ นะคะ
ดาก็อยากกินขนมชั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใหม่สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สุขภาพดี
happy happy นะคะ
No, I'm fine, thank you. Sure? Yeah?
นี้เป็นร่มเย็น มีทั้งเทียนและธูปอันหอมหวนขจรเวียน
Where did you go? Where did you buy that?
He's very shy, but give him some time, don't worry. And Sandy, you remember? Yeah? You want to say hi?
Yeah.
มุกดาใช่ไหมเนี่ย เจมส์เขานั่งตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ยูแวร์ยู
I told you not to get too wet. He's just pretending
ซิมก่อน
โอ้ยจะอร่อย
ดูสีสันแซ่บมากเลย
แซ่บแล้วแซ่บแล้วไปเลยไปเลย
ตำเลยค่ะตำเลยค่ะ
โอ้ยพอละค่ะพอละค่ะรอโคกค่ะ
เอาตาม
โอ้ยไหนเดียวกินแล้วเนี่ย
แซ่บแซ่บ
โอ้เนี่ย ได้ร่ำรวยร่ำรวย
เอาไปใส่ก้อนข้าวเดียวนั่น
ผัดปลาแดกยาย เอาปลาแดกใส่อีก
เพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
แม่ตำอะไรนะ
เพิ่มแล้ว
นี่ตำเอา เลย โอ้คักเลย
อะไร
เดี๋ยวของมือขวามือซ้าย ขายต่ออีกลูกเดี๋ยวประกาศขายต่ออีก
สวัสดีค่ะ สวยค่ะ
วันนี้นะคะค่ะก็มีสาวสาวค่ะขึ้นเวทีกันด้วยค่ะใส่ชุดไทย สวยงามนี่คือลูกสาวของแม่บ้านไซปรัสค่ะ โอ้โห งานนี้นะคะ สนุกมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ โอ้โห มีการคล้องพวงมาลัยกันด้วยนะคะ
สวยมากค่ะ มาด้วยชุดไทยนางทาสนะคะ แต่นางไม่ได้เป็นทาสค่ะ โอ้ย KFC เยอะนะ FC KFC อิจฉา จ้ามาไทยเรือนต้นผสมผสานนะคะ นางงามจากอรัญญประเทศ อ๋อหนองบัวลำพู มิสแกรนด์หนองบัวลำพูขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ KFC ไม่น้อยเลยแน่นอน ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะกิโลกรัมมาราการอง ศิลามณีขอเสียงปรบมือ บุญหลานนะคะบุญหลานนะคะ สาวเมืองชัยภูมิ ชัยภูมิไม่ต้องคนงามนะ นี่กับชัยภูมิเหมือนกัน
Ξεκίνα από το σπίτι.
เอาโฆษณาเข้าพอดีแม่เอ้ย
Cyprus.com. Η νούμερο
โฆษณาครับโฆษณาค่ะโอ้ย
โอ้ยหลายหลายโพดหลายโพด แปลกมากเลยอ่ะ
ขอเชิญนางงามมาถ่ายรูป ถ่ายรูปได้นะคะ
ไหนไม่
รับชมคลิปแล้วรู้สึกอย่างไรก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามส่งกำลังใจด้วยค่ะ นี่ก็คือการแห่ขันหมากค่ะก็คือประเพณีนี้นะคะมีมายาวนานมากเลยสำหรับคนไทยนะคะก็คือเนี่ยค่ะคนไทยที่ไซปรัสค่ะเขาก็จัดทำแบบนี้ค่ะเพื่อให้เด็ก รุ่นหลังนะคะลูกหลานคนไทยที่เกิดที่ไซปรัสได้รับชมกันนะคะว่าเนี่ยประเพณีไทยเนี่ยเป็นแบบนี้นะเป็นยังไงคะเนี่ยเป็นการแห่ที่สวยงามแล้วก็สนุกสนานมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะค่ะงานของคนไทยในไซปรัสสนุกสนานไหมเอ่ยค่ะเนี่ยค่ะมีคนไซปรัสร่วมแสดงด้วยเป็นเจ้าบ่าวนะคะโอ้โหเนี่ยกว่าจะผ่านประตูมาได้นะคะค่ะโอ้โหเสียตังค์ไปหลายบาทเลยค่ะเนี่ยค่ะบรรยากาศงานสนุกสนานนี่ก็คือประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยนะคะค่ะที่ถ่ายทอดให้ลูกหลานชนรุ่นหลังได้รับชมกันนะคะค่ะนี่ค่ะโอเคถ้าชอบคลิปก็กดติดตามส่งกำลังใจรัวๆมาเลยนะคะค่ะขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะปีใหม่นี้นะก็ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะคะสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะค่ะโอเคขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ